ครับวันนี้อบต.ห้วยยางนะครับโดยผมนายบุญหลายผาใต้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับ รวมทั้ง เจ้าหน้าที่กองช่างนะครับแล้วก็คณะกรรมการตรวจรับงานจ้างโครงการก่อสร้าง ถนนคอนกรีตบ้านลาดกระเชอหมู่ที่แปดนะครับในคุ้มของบ้านจัดสรรซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางได้อนุมัติงบประมาณ เพื่อดำเนินการก่อสร้าง มีความกว้างของถนนสี่เมตรนะครับแล้วก็มีความยาวหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะครับมีความหนาสิบห้าเซนติเมตรซึ่งผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้าง เรียบร้อยแล้วและก็ได้ส่งมอบงานจ้างให้กับอบต.ห้วยยางซึ่งวันนี้ทางกองช่างพร้อมกับคณะกรรมการตรวจรับงานจ้างก็ได้พากันออกมาดูหน้างานเพื่อตรวจ รับงานจ้างว่าเป็นไปตามแบบรายงานจ้างหรือไม่นะครับซึ่งวันนี้ก็ ฝนตกใหม่นะครับแต่ว่าด้วยความที่อยากให้ถนน คอนกรีตของพี่น้องบ้านลาดกระเฌอหมู่ที่แปดได้ใช้เร็วนะครับก็เลยฝ่าสายฝนมาเพื่อตรวจรับงานจ้างครั้งนี้นะครับส่วนการรับงานจ้างไม่ทราบคณะกรรมประธานกรรมการตรวจงานจ้างเมื่อตรวจงานจ้างแล้วเป็นยังไงครับ
ครับ ในส่วนของคณะกรรมการตรวจรับงานจ้างนะครับ ได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ถนนก็มี รูปแบบรายการนะครับ ตามที่ทางกองช่างได้ดำเนินการและก็ประมาณการไว้นะครับผมกว้าง สี่ เมตร ยาว หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร หนา สิบห้า เซนติเมตร ตามรูปแบบครบถ้วนตามรายการครับผม
อันนี้ทางช่าง แล้วก็นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับทางการดำเนินการที่ ให้บริหารจัดการการก่อสร้างให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็อยู่ในความดูแลของท่านปลัดลำลึกอินเอนุนะครับปลัดอบต.ห้วยยางไม่ทราบว่าท่านปลัดได้กำกับดูแล การดำเนินงานของงานช่างแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการตรวจงานจ้างแล้วเป็นยังไงครับ
ครับก็ ดูภาพรวมก็เรียบร้อยด้วยดีนะครับครบถ้วนทุกประการนะก็ ดีใจนะครับ แล้วก็ ชื่นใจที่ท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับ ท่าน ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นครับท่านอบตสองท่านได้ได้มาดูแลช่วยกันนะครับ ก็ก็อยู่บนพื้นฐานของนโยบายของท่านนายกที่ ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมครับครับการดำเนินการก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี ถูกต้องครบถ้วนทุกประการครับผม
ก็ถือว่าการก่อสร้างถนนคอนกรีตตามข้อบัญญัติงบประมาณของอบต.นะครับที่ มีจุดประสงค์ที่จะก่อสร้างถนนให้กับพี่น้องบ้านลาดกระเฌอหมู่ที่แปดนะครับก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีทั้งมาตรฐานงานก่อสร้างเป็นไปตามรูปแบบนะครับหลังจากนี้ก็ขอส่งมอบ ถนนให้กับพี่น้องชาวบ้านลาดกระเฌอนะครับโดยท่านอบต.ทองใบ สารศักดิ์นะครับ แล้วก็ท่านสมรสาคร แล้วก็ท่านผู้ช่วยซึ่งมาร่วมดูแลในการตรวจรับงานจ้างครั้งนี้ ก็ขอส่งมอบถนนให้กับพี่น้องลาดกระเฌอต่อไปนะครับ
ครับครับผมก็ขอขอบคุณทางนายกนายพาใต้นะครับ และทีมงานบริหารทุกท่านนะครับและทีมกองช่างครับสมบูรณ์แบบดีครับ ถนนคลองบ้านลาดกะเฌอเส้นนี้เยี่ยมครับ ขอบคุณครับ